สวัสดีครับนักเรียน อีกสองคน สอบตกคณิตเหรอ โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไร
2 plus 2 is 4, minus 1.
3
Quick maths.
โอเค แกตอบก่อนนะ ไปข้างนอกเลย ถือว่าผ่าน เดี๋ยวมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปแล้วไอเด็กคนตอบผิด เฮ้ทำไมมันแปลกๆ มันผิดปกตินี่ ขอไปดูหน่อยดิ หืม เอ๊ะ อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้สวัสดีกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว เจอกันเด็ก โปรดติดตามตอนต่อไปพัตสู บาย โอ้ลืมไปอย่าลืมกด like กด share กด subscribe กดกระดิ่งด้วย โอเค bye bye